สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาว ประจำเดือนมิถุนา 2567 ให้ได้ฟังกันนะคะ ดาวแรกเดี๋ยวแอดจะพูดถึงเรื่องของการขยับดาวเข้าภพเรือนก่อนนะ เข้าแล้วเจอเรื่องอะไร เราก็คุยกันเรื่องนั้นก่อน แล้วก็ค่อยมาเรียบเรียงการเงินความรักสุขภาพกันนะคะ เราเริ่มต้นนะคะ ดาวแรกของการขยับก็คือวันที่ 2 มิถุนายน ดาวอังคารนะขยับในเข้าไปสู่ราศีเมษในวันที่ 2 มิถุนา อังคารขยับนะคะ เข้ามาสู่ภพเรือนมรณะ จากภพเรือนปัตตานีคือออกจากการเล็งมาเป็นเกษตรในเรือนมรณะนะคะ แล้วดาว3ในเรือนที่8เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทด้วยนะคะ ก็คือเจ้าชะตาช่วงระยะเวลานี้ก็ดาว3ก็คือเรื่องของสหัชชะ สหัชชะก็คือเรื่องของการพูด การเจรจา ลักษณะของสหัชชะเข้าสู่ภพเรือนมรณะมันจะอาจจะมีเรื่องของการถูกนินทาว่าร้ายนะคะ หรือว่าการถูก เขาเรียกว่าการถูกเป็น เอาเป็นว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ไม่ค่อยไว้ใจใคร บางทีก็เป็นคนที่คบคนยาก สหัชชะเนี่ยยังแปลว่าพี่น้องที่ร่วมบิดามารดาเดียวกันก็ได้นะคะ ก็คือทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือมักจะเสียพี่เสียน้องด้วยเรื่องอะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้หรือพลัดพรากจากกัน เอาเป็นว่าเพื่อนและพี่และน้องเป็นที่พึ่งพาอาศัยค่อนข้างยากในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาเนี่ยเขาเรียกว่าเพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายากนะคะ คบคนไกลดีกว่า คบเพื่อนต่างชาติดีกว่า คบเพื่อนชาติเดียวกันนะคะ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ไอ้เกณฑ์ที่ว่าเรียกว่าเสียพี่เสียน้องอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องของความยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการมรดกในช่วงนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนความเป็นเขาเรียกว่าความเป็นมรณะเกษตรเนี่ยมันมีผลดีกับเจ้าชะตาบ้างนิดหน่อยในแง่ของเจ้าชะตา ช่วงระยะเวลานี้จะได้ประโยชน์จากการได้เงินได้ทองจากคู่ครองคนรักเนี่ย แต่มันจะเป็นเกณฑ์ที่ว่าเขาไปทำประกัน เขาใส่ให้เจ้าชะตาเป็นผู้รับผลประโยชน์อะไรเงี้ย หรือช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐาน ระหว่างคุณกับคู่ครองคนรักเดินทางไปที่อื่นแล้ว เขาเรียกว่าทำกิจการทำการงานหรือลงทุนอะไรในระยะเวลานี้แล้วประสบความสำเร็จ อะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงระยะเวลานี้เนาะก็ต้องบอกว่าช่วงต้นเดือนช่วงท้ายเดือนเนี่ยดาวลาภะเนี่ยมันเข้าไปอยู่กับดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย เพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนท้ายเดือน มันก็อาจจะมีเรื่องของการ ที่เขาเรียกว่าได้ทรัพย์สินที่ดินเป็นมรดกนะคะ จากผู้ใหญ่ที่เจ้าตานับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีเกณฑ์ได้รับมรดก ที่มีลาภผล หมายถึงว่าคู่ครองคนรักเนี่ย ช่วยกันลงทุนทำอะไรบางอย่างแล้วก็ประสบความสำเร็จ ช่วงระยะเวลานี้คุณหรือคู่ครองคนรักเนี่ยร่วมกันก่อตั้ง เขาเรียกว่าสมาคมค้นคว้าวิจัย หรือทำอะไรเกี่ยวกับทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์ ทั้งเรื่องของ โหราศาสตร์ ทั้งเรื่องของสิ่งลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย คือค้นคว้าวิจัย หรือมี เขาเรียกว่า เปิดสำนักอะไรกันนะคะ หรือบางคนก็มีการลงทุนในต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็มีรายได้มีผลประโยชน์ ทีนี้ช่วงระยะต้นเดือนท้ายเดือนเนี่ย แอดอาจจะบอกเจ้าตาว่าถ้าเงินมันออกในช่วงระยะเวลานี้ให้รีบจัดการนะ ถ้ามีเงินออกอะไรในช่วงต้นเดือนท้ายเดือนไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงหรือรายได้ผลประโยชน์อะไรที่ทำร่วมกับคู่ครองคนรักหรือเงินทองที่มันได้มาในลักษณะเหมือนกับมรดกเนี่ยให้จัดการให้ดี เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นเงินหมุนนะคะ หรือช่วงระยะเวลานี้เนี่ยไปกู้เงินใครเขามาเพื่อที่จะประกอบกิจการหรือทำงานเพื่อขยายโอกาสให้ตัวเองเนี่ยก็ต้องรีบทำ เพราะไม่งั้นเงินกู้มันเดินนะคะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเกณฑ์ ได้ยิน ได้ข่าวเพื่อนนะคะ จาก คือพลัดพรากจากกันนะคะ การตายของมิตรสหาย สิ่งที่ควรระวังเวลาดาวเข้าไปอย่างนี้แล้วเป็นพินทุบาทอาจจะต้องคนที่เกิดวันอังคารอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงที่ทำให้เจ้าชะตาเกิดปัญหาเกิดความยุ่งยากนะคะ รวมถึงเพื่อนมาชวนไปลงทุนทำอะไรด้วยนะ เพราะว่า อาจจะมีผลทำให้สูญเสียเงินทองของเจ้าชะตาไป ในวันที่ 4 นะคะ ในวันที่ 10 มิถุนายน พระพุธนะคะขยับออก เข้าสู่ภพเรือนกัมมะ ตำแหน่งที่พุธได้เป็นคู่มิตร พุธเป็นเจ้าเรือนตน เข้าสู่ภพเรือนกัมมะ แสดงว่าช่วงจังหวะเนี้ยของเจ้าตา ชาวลัคนาราศีกัน มีเรื่องของการงานที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จ อาจจะมีคนช่วยหรืออะไร เพราะว่าในเรือนนี้ของ ของพุธเนี่ยเมื่อกี้แอดบอกว่าเป็นคู่มิตรไหมคู่มิตรได้อยู่ตรงนี้นะคะขออภัยมันเปลี่ยนเรือนแล้วนะตรงนี้ต้องเรียกว่าพระพุธเนี่ยได้เกษตรในเรือนกัมมะแสดงว่าผู้ที่ตกงานย้ายงานรองานรอฟังข่าวดีอะไรพวกนี้มักจะประสบความสำเร็จในการรอ คือได้อย่างใจ ได้ในสิ่งที่ต้องการอะไรประมาณอย่างนี้เวลาที่ตนุเข้าสู่ภพเรือนกัมมะบางคนก็วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการงานแบบเยอะมากนะคะบางคนก็วุ่นอยู่กับธุรกิจมีจิตใจจดจ่ออยู่กับเรื่องของการงานทำงานมากมีกิจการเป็นของตัวเองขยับขยายนะคะในช่วงระยะเวลานี้แล้วพุธเป็นเจ้าเรือนตนด้วยไงกัมมะเป็นเกษตรด้วยไงมันเกิดความเข้มแข็งในเรื่องของการงานที่เจ้าชะตาจะทำในช่วงระยะเวลานี้แล้วเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่มุ่งมั่นสู้ชีวิตทำอะไรคิดทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้คิดจริงคิดจังนะคะบางคนทำงานมากทำงานจนกระทั่งไม่มีเวลาให้กับคู่ครองคนรักได้เหมือนกันเพราะว่าเรือนอริเข้าสู่ภพเรือนปัตตานีเขาอาจจะไม่เข้าใจในบางคนอาจจะทำธุรกิจของตัวเองขยับขยายธุรกิจของตัวเองเพราะชอบเป็นนายตัวเองมากกว่าคนอื่นแต่บางคนก็จะมีชื่อเสียงในสายงานที่ตัวเองทำนะคะขยับตำแหน่งขยับหน้าที่เกิดการศักยภาพในการทำงานในช่วงระยะเวลานี้แบบว่า คือการทำจริงจังของคุณเนี่ยทำให้ผู้ใหญ่มองเห็นมีคนเคารพนับถือมีคนยำเกรงนะคะเพราะฉะนั้นเกรงใจดังนั้นถ้าเจ้าชะตามีอุปสรรคขวากหนามเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของสุภะเข้ามาช่วยสุภะจะเข้ามาช่วยเมื่อไหร่สุภะจะเข้ามาช่วยตั้งแต่วันที่14มิถุนายนเข้ามาปุ๊บเป็นคู่ธาตุน้ำกับเจ้าเรือนกัมมะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่องานแล้วมีปัญหามีคนนินทาว่าร้ายมีคนอย่างง้นอย่างนี้ตามประสาที่คุณมีดาวพระอังคารนะคะเป็นพินทุบาทก็ต้องบอกว่าช่วงระยะวันที่14มิถุนาเจ้าชะตาได้รับการคุ้มครองทั้งจากผู้ใหญ่ นะคะทั้งจากเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานเนี่ย มันมีทิศทางหรือผลลัพธ์ออกมาเป็นด้านของตัวเงิน4 6 ในเรือนการเงินนี่ต้องบอกว่าเป็นคู่ธาตุน้ำนะคะเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้เงินทองก็จะลื่นไหลเข้ามาหาประสบความสำเร็จในช่องทางทำมาหากินที่พบเจอ นะคะระยะเวลานี้ลัคนาและราศี กันย์ เจ้าชะตาจะเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่ามีความอ่อนหวานมีความร่าเริงแจ่มใสสนุกสนานถ้าการงานของคุณไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการเจรจาการค้าขายเป็นนักร้องพิธีกรดีเจผู้บรรยายหรือคนซื้อมาขายไปอะไรก็ตามเนี่ยด้วยบุคลิกลักษณะของตัวเองในตอนนี้ของคุณที่รู้จักปรับตัวเข้ากับสังคมเนี่ยจะทำให้เจ้าชะตาสะดวกสบายในการทำงานเป็นคนมีเสน่ห์มีหัวการค้าสร้างรายได้ดีหลายทางและบอกเลยว่าพูดเก่ง ได้ดีเพราะปากหมุนเงินคล่องทำมาหากินขึ้นมีหัวการค้า ในระยะเวลานี้ก็ต้องขยับปรับแล้วก็ทำไปนะคะ ถ้าบอกว่าดวงดีแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เจ้าชะตาจะมีกิจการที่มั่นคงนั้นคุณต้องแบกกรรมเก่าที่เป็นกรรมดีมาแบบเป็น10กระเป๋านะคะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าในภพ ชาติเนี้ย จะทำอะไรก็ตามมันต้องแลกมา ด้วยการตั้งอกตั้งใจทำงานเนี่ย เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาที่ดีควรจะบุกตะลุย และเจ้าชะตาถึงแม้มีปัญหาอุปสรรค คุณก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคพวกนั้นไปได้ แล้วสุดท้ายเป็นไงคะ ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ แต่สำหรับบางคนที่บอกแอดว่าเนี่ยไอ้เรื่องของการงานประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่เดือนที่แล้วละ เดือนพฤษภาละแอดมิน ช่วงระยะเวลานี้มันลอยตัวอยู่นะคะ แอดจะเตือนสำหรับคนที่ลอยตัวอยู่แล้วรู้สึกว่าเราอยู่ในแบบเข้าที่เข้าทาง ระมัดระวังความลื่นไหลแบบ เบาๆของตัวเอง เพราะว่าดาว46เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ มาอยู่ในเรือนลมเนี่ยอาจจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นคน ที่แบบสบายจนเคยตัวแล้วก็ไม่ขยันออกแนวอืดๆขี้เกียจขี้เกียจลอยตามลมพัดไปหรือว่าปล่อยให้เป็นไปตามกระแสน้ำ ดังนั้นช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานของเจ้าชะตา เพราะอะไร ดาวพระอาทิตย์นะคะ ขยับเข้าสู่ภพเรือนกัมมะนะคะ มีตำแหน่งเป็นราชาโชค แต่เป็นเจ้าเรือนวินาศ วินาศคือการเปลี่ยนแปลงนะคะ พอวินาศเข้าสู่ภพเรือนการงานมีการเปลี่ยนแปลง เจ้าชะตามีเรื่องฉับพลันมีคำสั่งด่วนอะไรประเภทอย่างนี้นะคะ ให้ตัวเจ้าชะตาเนี่ย โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไปทำงานแต่ว่าทิศทางของมันค่อนข้างดีนะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ในเรือนนี้มีตำแหน่งเป็นดาวราชาโชค ส่วนดาวพระพุธมีตำแหน่งเป็น เกษตราธิบดี และพระศุกร์มีตำแหน่งเป็นคู่ธาตุน้ำ ดาวทั้ง3ดวงนี้อยู่ในทิศทางที่ดีกับเจ้าชะตาอยู่ที่ว่าในเรือนกัมมะคุณมีดาวร้ายไหม หรือในเรือนตรงข้ามเรือนกัมมะคุณมีเสา อยู่ไหมนะคะ ถ้ามีเสาอยู่มันก็พร้อมที่จะเป็นเสี้ยนศัตรูความมั่นคงต่างๆคลอนแคลน แต่ถ้าคุณบอกว่าในเรือนกัมมะไม่มีดาวเลย หรือถ้ามีก็เป็นดาวจันทร์ดาวพฤหัสในพื้นดวงเกิดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่ทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จ เช่นทำงานทำงานอยู่ถูกหวย 50 ล้าน ทำงานทำงานอยู่ได้ แฟนได้คนรักที่แบบดีมากจนกระทั่งแทบจะไม่ต้องทำงานก็ได้นะ ประมาณอย่างเงี้ยคือมันมี จังหวะที่ดีเข้ามาในชีวิตของเจ้าชะตา นะคะ ดาวพระอาทิตย์ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ แต่ด้วยความวินาศนี้นะคะ เป็นราชาโชค หลายคนก็กลัวจะเป็นแบบ มีปัญหาก่อน แล้วมันมีโชคลาภได้ไหมแอด มันประมาณนั้นก็ได้ค่ะ นะคะ แต่ว่าทุกดาวไม่ว่าจะเป็นเรือนใด เขามีแง่มุมสองแง่ สิ่งที่เจ้าชะตาต้องทำคือว่ามันอาจจะมีเรื่องของความสูญเสีย หรืออาจจะมีเรื่องที่ไม่มีใคร คือไม่มีใครเข้าข้างเลย ดำเนินชีวิตกันอย่าง ทำงานกันแบบ ลุยไปข้างหน้าเหนื่อยเมื่อยล้าแต่ปรากฏว่างานที่ทำในลักษณะที่เหนื่อยยากเนี่ย ของเจ้าตากลับกลายมาเป็นผลงานชิ้นโบแดงสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้ให้คุณ หรือวินาศเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ แต่มันเป็นลักษณะของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงไปอยู่เมืองนอกไปเรียนเมืองนอกไปทำงานเมืองนอกไปขยับฐานะนะคะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งอายุเยอะมากเท่าไหร่ ในช่วงระยะเวลาที่พระอาทิตย์มาเป็นราชาโชคในเรือนนี้ต้องบอกว่า ประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นดาวพระเกตขยับเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ พอเกตเนี่ยยกเข้าสู่ราศีมังกร หรือเจ้าเรือนปุตตะฉะนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้ ของเจ้าตา ก็จะเป็นเรื่องของ การทำตัวเสมือนหนึ่งว่าเป็นผู้ให้เสมออารมณ์ดีอารมณ์อยากให้คนอื่น นะคะตัวเจ้าตาเนี่ย เป็นคนทันสมัยมากในระยะเวลานี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่จะทำอะไรก็ตาม จะมีความคิดในแบบที่แปลกกว่าคนอื่นอะไรก็ตามที่มันยากคุณจะทำให้มันเป็นของง่าย อะไรที่มันเป็นของง่ายคุณก็ทำให้มันแบบสนุกอะไรเงี้ยมีความตื่นตัวมีอารมณ์วัยรุ่นมีความทันสมัยนะคะในช่วงระยะเวลานี้สำหรับบางท่านถ้าเป็นครูบาอาจารย์นะ เกตอยู่ในเรือนปุตตะถ้าช่วงระยะเวลานี้รอบุตรหลานรอบริวารอาจจะไม่ประสบความสำเร็จต้องทำใหม่รอใหม่อีกสัก2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงระยะเวลานี้สังเกตด้วยนะคะว่าคุณมีบริวารมีลูกจ้างมีลูกน้องมีความคิดแปลกๆชอบทำอะไรล้ำเกินคำสั่งหรือดื้อรั้นเกเรแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วงระยะเวลานี้อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาเปิดใจของคุณกับลูกจ้างกับลูกน้องกับบุตรหลานบริวารอะไรเงี้ยคือดาวเกตเข้าสู่ภพเรือนนี้บางทีลูกก็อยู่ดีๆก็ดื้อนะคะทั้งๆที่ก่อนไม่ดื้อมีเรื่องกระทบใจกันระหว่างคุณกับบุตรนะที่เพิ่งเติบโตเนี่ยเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสนั้นนะคะก็พาคือถ้าเป็นไปได้ก็พาบุตรหลานบริวารของคุณน่ะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมพาเขาอยู่ในลักษณะของการมีสติสัมปชัญญะในแบบว่ารู้ทันกายใจสอนเขานะคะถ้าเกิดเขาสอนได้เนี่ยจะเป็นทิศทางที่ดีสำหรับคนที่มีพระเกศในเรือนปุตตะ นะ ต่อไปนะคะสำหรับดาวต่อไปก็คือดาวพระพุธขยับย้ายนะคะ พุธขยับย้ายออกจากเรือนกัมมะ เข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะ ก็ต้องบอกนะคะว่าระยะเวลานี้เจ้าชะตาหยิบจับหรือทำอะไรเนี่ยพระพุธเนี่ยเดินปกตินะคะเข้าสู่ภพเรือนนี้ เจ้าชะตาหยิบจับหรือทำอะไรในระยะเวลานี้ตั้งแต่ 27 มิถุนายนเป็นต้นไป มักจะได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จ การงานต่างๆที่กู้มาที่ทำมาที่ประกอบมาที่มีคนช่วยเหลือมีคนคอยเมตตาหรือไปดึงคนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินเนี่ย ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้ ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะดาว1กับดาว6ยังคงอยู่ในเรือนกัมมะ1เป็นราชาโชคนะคะส่วนพระศุกร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำส่วนดาว4ในเรือนลาภะเนี่ยมีตำแหน่งเป็นคู่มิตรเพราะฉะนั้นส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องลาภผลการงานหรือผู้ใหญ่ที่ผูกพันหรือช่วยเหลือต่อให้เจ้าชะตาคิดแปลกทำแปลกอะไรอ่ะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงของการคิดเพื่อพิสูจน์ตัวเองนะคะพระฤหัสมฤตยูเป็นครูผู้วิเศษเจ้าตาคิดเพื่อพิสูจน์ตัวเองในระยะเวลานี้แล้วก็การทำงานร่วมกับที่บ้านหรือร่วมกับคู่ครองคนรัก ถึงแม้ว่ามันจะไม่ชัดเจนว่าจะได้ประโยชน์หรือได้ความสำเร็จแบบก้อนใหญ่เลยแต่แอนมองว่าคุณมี1กับ6เนี่ย เป็นคู่สมพลอยู่ในเรือนการงานนะคะ1กับ6เนี่ยถือว่าเป็นอุดในเรือนการงานได้เพราะฉะนั้นการงานยิ่งสูงส่งเท่าไหร่ พฤหัสที่อยู่ในเรือนสู่พระยืนนานได้เท่าไหร่ดาวพุธที่อยู่ในเรือนลาภะมาอยู่ยืนระยะเวลาได้เท่าไหนคุณยิ่งประสบความสำเร็จในเรื่องเงินทองมากขึ้น ตัวเจ้าตาในระยะเวลานี้คุณยังมีดาวพฤหัสนะคะเป็นอุดมเกณฑ์นะ แล้วก็มันเป็นจังหวะและช่วงระยะเวลาที่ไม่ค่อยทุกข์แก้ปัญหาต่างๆไปได้ด้วยความสุขนะคะลัคนาราศีกันก็ค่อยคิดค่อยทำโดยเฉพาะเรื่องของคู่ครองคนรักส่วนเรื่องการงานนี่แทบจะไม่ต้องห่วงชาวลัคนาราศีกันถึงแม้มันจะมีเกณฑ์แยกย้ายจากคู่ครองคนรักไปนะ สำหรับกันเนี่ยต้องบอกว่า คุณมีทั้งดาว ราหูเล็งลักนะคะและคุณมีทั้งดาวอังคารเป็นพินทุบาทโดยเฉพาะคนเกิดวันอังคารอาจจะต้องกุ้มใจนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องคนรักคู่ครองนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็เป็นดวงดาว ที่แอด เขาเรียกว่าขับดาวเข้าเรือนนะคะทีนี้เรามาแยกตัวตนการเงินการงานความรักของชาวลัคนาและราศี กันกันบ้างนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะตัวตนของคุณเนี่ย ก็มีความสุขและลื่นไหลอยู่เรื่อยๆไม่ได้มีปัญหาอะไร นะคะมีความมั่นคงในตัวเองมีความขยันมากกว่าปกติและช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่ามีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะอันนี้ก็คือตัวตนก็คืออารมณ์มันดีขึ้นกว่าเดือนก่อนด้วยซ้ำไป ต่อไปในเรื่องการงานและการเงินของคุณนะคะ ก็ต้องบอกว่าการงานของคุณในช่วงระยะเวลานี้ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณก็คือดาวพระพุธนะคะ เป็นดาวเดียวกับดาวเจ้าเรือนตัวตน เข้าสู่ภพเรือนลาภผล แสดงว่าทั้งการเงินและการงานของเจ้าตาในช่วงระยะเวลาเดือนมิถุนาหรือย้อนไปพฤษภาเนี่ย มันมองเห็นได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินและงานค่อนข้างมากและดี เพราะว่าดาวพระอาทิตย์หรือดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยเป็นราชาโชค อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงาน หรือโยกย้ายไปทำงานไกลสาขาไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือเข้าไปบุกเบิกงานต่างๆ เอาจริงๆลัคนาและราศีกันระยะเวลานี้งานยากเขางานง่ายเขาไม่ได้ให้คุณ เขาให้งานยากคุณนะคะ เพราะฉะนั้น 1-6 เนี่ยเปรียบเป็นคู่ ที่แสดงแสงของอุดได้ค่อนข้างชัดเจนอยู่ในเรือนกัมมะ 1 เป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ ส่วน 6 เป็นเจ้าเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับการงานที่เป็นโหราศาสตร์ โบราณศาสตร์ หรือการงานที่มัน ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ คือวินาศอะนะคะ หมอพยาบาล ทนายความ งานเกี่ยวกับการต่างประเทศทั้งหลายนะ ช่วงระยะเวลานี้ขุดเงินมาให้เจ้าชะตาเยอะ ขอให้ขยับปรับเปลี่ยนเท่านั้นเองนะคะ งานกับเงินสัมพันธ์กันนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือพระศุกร์เนี่ยอยู่คู่กับการงานตลอด เพราะฉะนั้นหยิบจับอะไรในช่วงระยะเวลานี้งานเด่น เงินมา ผลงานดี ลาภผลมานะคะ ขัดแย้งกับคู่ครองเป็นเรื่องปกตินะ ตัวเจ้าชะตานะคะ ในส่วนของความรัก ทั้งคนโสดและคนไม่โสดเนี่ยก็ต้องบอกว่า ในส่วนของคนโสดช่วงระยะเวลานี้อาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงาน นะคะ คู่ครองคนรักเขาก็แจ้งกับเจ้าชะตาว่าไปทำงานเหมือนกัน มันเหมือนกับต่างคนต่างรู้กันนะว่าอีกคนนึงไปทำงานแล้วกัน อย่าไปอะไรมากแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า ชาวลัคนาและชาวราศีกันในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การร่วมงานบางอย่าง ต้องเรียกว่าการร่วมงานบางอย่างกับผู้ใหญ่ ก็คือปัตตนิสุภกรรมมาเนี่ย ส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา ในช่วงนี้ มีโอกาสได้ความสำเร็จ มีโอกาสได้ความมั่นคง มีโอกาสขายไอเดียกับผู้ใหญ่ เขาเรียกว่าขายงานเนี่ยกับผู้ใหญ่แล้วประสบความสำเร็จนะคะ ตัวเจ้าชะตาช่วงนี้ถ้าเกิดใครเป็นคนรองาน คนรอสมัครงานหรือทำงานเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ย ขอให้ขยันในการเขียนส่งไปในการติดต่อส่งไปอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับเรื่องของสุขคนมีคู่ คนมีคู่เนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะและเรือนปัตตนิเองมีดาวพระราหู สิ่งที่อาจจะบอกได้ก็คืออย่ามีอีโก้ต่อกัน เวลาจะพูดคุยหรือเจรจาต่อกันอย่ามองว่า อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายตรงข้าม ให้คิดว่าคุณสองคนเนี่ยเป็นฝ่ายเดียวกัน แล้วเรื่องที่แบบกังวลว่าปัตตนิมรณะเขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยไหม ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันไปนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ดาวอริเล็งเรือนปัตตนิของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องมีปากมีเสียงเถียงกันบ้าง มีอ่อนไหวกับคำพูดของคู่ครองคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันก็มีเกณฑ์ไปเรื่อยนั่นแหละนะคะ เจ้าชะตาทำได้ก็คือช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ดาวอึดของคุณอยู่ในเรือนอริ เพราะฉะนั้นคุณจะชอบบริการคนชอบดูแลคนแล้วก็ไม่ถือสาคน ดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนนี้ถือว่า มันจะมีช่วงหนึ่งที่ดาวมันจะสลับกันอย่างเงี้ยค่ะ เป้ง ก็จะเป็นเรื่องของคู่ครองคนรักให้คุณเจ้าตา เอาเป็นว่าก้อนใหญ่มากในช่วงระยะเวลานั้น สำหรับคนไม่มีคู่ก็จะต้องบอกว่า แม้แต่ศัตรูก็ยังมีเรื่องของการ ให้โอกาสคุณประสบความสำเร็จโดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาให้เลย เอาเป็นว่าคู่ตรงข้ามนะคะ จะให้ประโยชน์อะไรกับเจ้าตาสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เจ้าชะตานะคะ ดาวเป็นอย่างเงี้ยจะมองว่าบางคนน่ะ ชอบคนอารมณ์ดี ดังนั้นนะคะบางทีอะ หาเงินมาได้ ด้วยความที่ดาวเป็นพินทุบาทอย่างเงี้ย แล้วเจอ2ในช่วงต้นเดือนในช่วงท้ายเดือนน่ะ บางทีใช้ อยากมีความสัมพันธ์ด้วยกันจบด้วยการใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อเขาภาษาทั่วไปเขาบอกซื้อกินเอา ระวังการซื้อกินเอานำพามาซึ่งความยุ่งยาก แล้ววุ่นวายมาถึงเจ้าชะตานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะมันมีเรื่องของความยืดเยื้อ นะ เจ้าชะตานี่ ปุตตะอะไรเนี่ย ความรักของบางคนที่ยังไม่ได้แต่งงานมีเกณฑ์จะต้องแข่งขันนะคะ มีเกณฑ์จะต้องแข่งขัน มีเกณฑ์จะต้องแบบ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่คุณชอบ ถ้าเกิดมันมีหลายคนมาจีบก็พิจารณาเอาว่าคุณจะอยู่ต่อหรือว่าจะไป อันนี้คือคนโสด ส่วนคนมีคู่เรารู้อยู่แล้วว่าเรามีเกณฑ์พินทุบาทนะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิดพุธกลางคืน นะ ก็ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรัก แล้วก็ระมัดระวังการแบบขอเงินคนรักมาลงทุนทำอะไรแล้วเอาเจ้าตาเอาไปแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซะหมดอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ สุขภาพก็จะมีพระเสาร์นะคะที่ยังอยู่แล้วก็ดาว2กับดาว3ก็คือเรื่องของ อุบัติเหตุความใจร้อน คำพูดการเจรจา เรื่องของเล็บฟันกระดูก โรคเก่าที่วนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย แอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงาน ดาวส่งถึงชาวกันค่อนข้างดีเหมือนปลอบประโลมใจในสิ่งที่เหนื่อยยากลำบากมาก่อนหน้านี้นะคะ แอดขอให้ประสบความสำเร็จเยอะๆเลยสำหรับชาวกันนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ